สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่กับช่องอัศวิน Roblox อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาจะเล่นเกม Fisch กันครับ วันนี้ผมมาอยู่กับผู้ดำเนินรายการด้วยอัศวินเกียรติศักดิ์บยเหียครับ วันนี้ผมมาอยู่ร่างหนึ่งนะ วันนี้อยู่ร่าง3ในไก่เบ็ดนะจ๊ะ ผมชื่ออัศวิน ชาตรีไก่เบ็ดนี่ อันนี้คือชื่อร่าง3นะ ชื่อก็คือจะมีทั้งหมดชื่อ3ชื่อเรียกได้แค่ก็คือร่างหนึ่งอ่ะร่างที่หนึ่งก็คือร่างอัศวินชาตรีร่างที่สองคือ ร่างของอัศวินชาตรีไก่ตัน อันนี้คือชื่อที่สาม นี่คือร่างที่สามนะในร่างที่สามก็คือชื่ออัศวิน ชาตรีไก่เบ็ด ชาตรีไก่เบ็ดอีกชื่อหนึ่ง นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมกันเลยครับวันนี้ผมจะใช้ Daisy Rose กันครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ร้าน MongU Game Center ร้านบริการรหัสไก่ตัน และไก่ตัน Blox Fruits และไก่ตัน Fisch พร้อมบริการสั่งซื้อในผ่านในเว็บ และสามารถสั่งซื้อรับพัสดุ ได้ 3 วันใน ShopeeLazada และ TikTok Shop และร้านนี้ตอบสามารถตอบไวเร็วมากอย่าลืมลองซื้อกันด้วยนะครับทุกคนจุ๊บมั่ว ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
อ่ะมาได้เรามาเริ่มกันดีกว่าครับทุกคนมากระเป๋าอุปกรณ์แห่งโชคชะตาของพลังของข้าวันนี้ผมภารกิจวันนี้ก็คือวันนี้ผมจะทำ5ภารกิจกันครับ วันนี้ผมจะใช้ Desiree Rose กัน แต่ก็คือวันนี้ เป้าหมายผมวันนี้ก็คือผมจะทำเป็น5ชิ้นครับ ขอยัดแค่ระยะสั้นดีกว่า นี่ควรจะไม่ได้ไม่ค่อย เฮ้ยแต่ว่าหาของดีอยู่นะแต่ว่ามันดีแค่หาของยากตรงที่มันเร็วไงเพราะว่า เร็วมากหายาก ผมตกค่อยแบบเร็วๆไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะพี่เพิ่งหัดเล่นเอง ทุกคนครับใครสนใจอยากจะเข้า Discord นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสมัครให้นะครับ โอสุโกฟินตัวที่สอง เอ้ายังไม่ได้เก็บปลาหรือ ปลาหาย ช่วยด้วยเป็ดมีปัญหา เอาแล้วทุกคนแบตผมมีปัญหาแล้วคน เอาล่ะครับเดี๋ยวผมเราจะมาเริ่มกันก่อนเลยผมจะเปลี่ยนเบ็ดนะ รอบนี้ผมจะใช้เบ็ดมาสโคโรสครับ อันนี้คือจะไม่ใช่สีม่วงนะอันนั้นว่าจะใช้เป็นสีม่วง อันนี้ใช้สามารถเป็นสีอะไร สีม่วงอันนี้มันสามารถจะเปลี่ยนสีได้นะเป็นสีแสงด้วย ทุกคนครับถ้าใครอยากได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะส่ง ลิงก์ตามใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ยผมจะได้แน่ๆ ตัวที่สองได้เป็น มาโคฟิน ตัวที่สาม นี่ผมตกปลาไม่ได้ ได้แล้ว นี่มา ตัวที่สี่ผมขอเปลี่ยนบ้างครับรอบนี้ผมขอเป็นคิงโรสครับ มา ฮะ ตัวที่สี่อ่ะเลือกเองนะ ว่าอาจจะดีอย่างเชื่อสามารถอยากช่วยได้เสมอครับทุกคนเลย ตอนนี้ต้องทำให้ได้แล้วผู้ชมเอ้ยรอบนี้ว้าย ต้องทำให้ได้เหรอผู้ชมโอเคได้แล้วตัวที่สี่ได้เป็น ได้เป็นปลา เกินไป ได้เป็นบาเรียปลาขนาดครับ ผมขอตัวสุดท้ายรอบนี้ผมขอแบบตัว เรียก เลสโจเดฟ แล้วก็ หมอโจฟินตลอดเลยอ่ะ ได้ตัวปลาเหมือนเดิม นะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้เก็บตาตัวทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่แล้วพบกันใหม่เจอกันนะครับผมในเจอกันช่วงต่อไปของเกมต่อไปในวันพฤหัสในบทฟุตเดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ